สวัสดีการถ่ายทยสวัสดีครับเพืพ่อนผิวน้าตอนนี้เขามาอยู่บ้านหางเนาะสีหาคนเะหา <c oughs> มาเห็นเถื่อนหางมาเพา่เข้าไปอยู่เนาะตอนนี้เขาจะไปลุยเนาะจะลุยเขาจะบุกเนาะมีนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเถื่อนหาโงโอ้ปลากระโดงหัวตัวเนาะ โอ้ยมังะโลเว้ยพุ่นพุ่นมังะโรเก็บปลาซุก่อนมังคโรเนาะเรามาลักเก็บมังะโลอยู่างหางนอดคนเนาะนี่เนาะใชัเบิรงอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนหางเนาะเพื่อนรดดได้ยาวเนาะดูโดดเดียวปลาเปียวเนาะอู่ไก่ไก่ตัวเมื่องเนาะอันนี้จะลอกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นในใบเนาะมันนี่บอเตอร์กันโอ้ยอะไรวะ แมงกระเบือเฮ้ยแมงกระเบือยังวะมองดยอดขืนเด้อว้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 วยมากระไตัวเ้ยวุ้ยว้ยว้ยแเบามันโอ้โห้พีต้องมองตามันนี่ว้ยโอ้คนคนหนาขึ้นเลย